เปิดวินาทีช็อตเด็ด อั้มพัชราภาเผชิญหน้าอดีตคนรักไฮโซพกในงานแต่งเมไฮโซบิ๊ก พร้อมพูดประโยคนี้ เป็นฤกษ์งามยามดีที่ทั้งคู่ได้จูงมือเข้าประตูวิวาห์ไปเมื่อช่วงเช้าของวันนี้วันที่ 16 ธันวาคม 2566 สำหรับนักแสดงสาวเมพิชชนาธิ์กับแฟนหนุ่มไฮโซบิ๊กอัครวัฒน์ท่ามกลางบรรยากาศสุดชื่นมื่น โดยช่วงแรกเป็นพิธีงานมั่นแบบไทยพร้อมสินสอดกองโต จากนั้นในช่วงสายเป็นพิธีแต่งงานแบบจีนสุดอลังการ ท่ามกลางเพื่อนๆในวงการ ที่ร่วมเดินทางมาเป็นสักขีพยานรัก รวมไปถึงเพื่อนเจ้าสาวระดับซุปตาร์ของเมืองไทย อั้มพัชราภา ที่มาช่วยกันกั้นประตูเงินประตูทอง ไม่เท่านั้นฝ่ายเพื่อนเจ้าบ่าวก็มีไฮโซพกอดีตคนรักของอั้ม ที่มาร่วมงานแต่งในครั้งนี้ อีกทั้งยังมาทำภารกิจฝ่าด่านประตูเงินประตูทองอีกด้วย วินาทีเผชิญหน้าอั้มไฮโซพก ขณะที่ด้านเจ้าบ่าวไฮโซบิ๊กกำลังเดินเข้าประตูเงินประตูทอง โดยมีอั้มพัชราภาและเอสุภชัย เป็นคนกั้นอยู่ด้านหน้า เพื่อให้เจ้าบ่าวทำภารกิจก่อนเข้าไปหาเจ้าสาว ซึ่งทั้งเจ้าบ่าวและเพื่อนเจ้าบ่าวต้องทำการเต้นเพลง องค์เทพสามตามาดลใจและเป็นจังหวะที่อ้ำกับ ไฮโซพกต้องเผชิญหน้ากันอีกครั้ง พร้อมพูดเอาไว้ว่าหยุดหยุดขออีกซองหนึ่งก่อนเพราะไม่พอใจมากๆทาง ที่เอได้ตอบกลับว่าบอกก่อนสิเขาจะได้ปรับปรุงถูกคนงานนี้ด้านอ้ำได้พูดต่อว่า ทั้งเพื่อนทั้งเจ้าบ่าวแหละ